สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ PANASONIC BLU-RAY DISC DMP บี ดี เจ็ดเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับนี่รุ่นนะครับมาดูชื่อรุ่นกันนะครับ นี่คือ PANASONIC BLU-RAY DISC PLAYER DMP BD เจ็ดเจ็ด นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้นอกจากช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วยังมีช่องต่อ เอ วี ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สายแลนนะครับตรงนี้แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าที่ทำออกมาเสียบสาย เอ วี ได้ด้วยนะครับสำหรับทีวีรุ่นเก่านะครับที่ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เสียบสายเหลืองๆนี่แหละครับ แต่ความคมชัดมันก็จะสู้ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้นี่ครับผมต่อ เอ วี นะครับนี่สัญญาณ เอ วี เส้นเหลืองๆนี่แหละครับต่อออกมาอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาทำการทดสอบเล่นแผ่นกันเลยครับคุณผู้ชมครับอ่ากดออกมานะครับอ่ากดออกมาเอาถาดออกนะครับ แล้วก็เล่นแผ่นกันเลยครับ มาทดสอบกันเลยนะครับ แผ่นแรก เป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ให้ฟังได้ไม่นานนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ฟังได้แป๊บเดียวนะครับ เนื่องจากว่าถ้าฟังนานจะติดลิขสิทธิ์นะครับกดในนี้เอาแล้วกันนะครับถ่านอาจจะอ่อนนะครับอ่าใส่แผ่นเข้าไปนะครับกำลังอ่านอยู่นะครับกำลัง reading อยู่กำลังอ่านแผ่นนะครับอ่าเดี๋ยวมานะครับปึ๊บนี่ครับแผ่น ซี ดี Audio ขึ้นมาแล้วกด play จากรีโมทได้เลยนะครับ กดปุ่ม play เลยครับปึ๊บดูเสียงดีเลยครับ เสียงดีมากนะครับกด next ไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ next ไปได้เรื่อยๆนะครับ ดูเสียงฟังเสียงครับเสียงดีมากอ่ะพอแล้วครับ ถ้าฟังนานเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เวลาอัพขึ้น YouTube นะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับอ่ะแผ่น ซี ดี Audio ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม แผ่นก๊อปตามตลาดนัดทั่วๆไปนี่เองนะครับ ผมกำลังทดสอบเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Panasonic นะครับ นี่คือ PANASONIC BLU-RAY DISC PLAYER DMP BD เจ็ดเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราใส่แผ่น เอ็ม พี สาม เข้าไปมันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากดที่รีโมทลูกศรมาทางขวามือมาที่คำว่า Music นะครับปึ๊บนี่ครับ Music นะครับอย่าลืมนะครับถ้า เอ็ม พี สาม มาที่ Music เห็นไหมครับรายชื่อเพลงโชว์ก็กด play ได้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่คือการเล่นแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับอ่ะเน็กเพลงที่สองนะครับ อ่า ลองเพลงที่สองดูสิ เป็นเพลงเก่านะครับ นี่ครับ อ่าพอนะครับคุณผู้ชม ถ้าให้ฟังนานเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เวลาที่เรา <coughs> อัพขึ้น YouTube นะครับอ่าขออภัยอ่าทีนี้แผ่น ดี วี ดี นะครับ แผ่น ดี วี ดี ครับ มาทดสอบแผ่น ดี วี ดี กันนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า มาทดสอบกันเลยนะครับ แผ่น ดี วี ดี <coughs> ทดสอบกันนะครับ แผ่น ดี วี ดี ครับ อ่า นี่ครับ ใส่เข้าไปปุ๊บก็อ่านลึกขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็มาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ